สวัสดีครับ วันนี้ Channel b b Auto นะครับ มารีวิวรถที่ เป็นรุ่นที่ท่านผู้ชมถามหากันเยอะนะครับ วันนี้เรามาพบกับ บี เอ็ม E36 นกแก้วนะครับ ตัวซีรีส์สามนั่นเองนะครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวหกสูบแล้วก็สภาพสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ให้ดูรถกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ บี เอ็ม นกแก้ว E36 สามสองห้า ไอ นะครับ รถเป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ สภาพสีสันสวยงามนะครับ สีแบบเดิมๆเลยนะครับคันนี้ ให้ดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับ ไฟหน้าก็ ยังสวยนะครับ ไม่มีแตกนะครับ นี่นะครับ คันนี้ได้มาจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้เลยครับ ต้องบอกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนนิยมเล่นกันตอนนี้นะครับ ราคาจับต้องได้ละ ภายนอกก็ประมาณนี้ครับ ภายนอกสวยงาม นี่ ให้ดูสีสันภายนอกนะครับ ต้องบอกว่ามีรอยบ้างนะครับ บางจุดแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ คือเอาไปก็ใช้ได้เลยครับ ภายนอกสภาพนี้ยังดูดีอยู่ครับ ต่อไปนะครับ มาดูด้านท้ายรถกันบ้างนะครับ ด้านท้ายก็สภาพดีอยู่นะครับ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ คันนี้ ภายในภายนอกนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มดูภายนอกกันก่อน นี่พวกพลาสติกพวกนี้นะ ยังสวยนะครับ นี่ต่อไปก็ รถสีดำมันก็จะเป็นรอยง่ายหน่อยนะครับ คันนี้ก็เลยมีรอยบ้างนะครับ เพราะว่าสีมันมาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ดู ฝั่งนี้กันต่อนะครับ พยายามให้ดูรอบๆตัวรถก่อนกันก่อน ประมาณนี้ครับ คมรถต่างๆก็ยังดูดีครับ คันนี้แต่งเป็น M นิดหน่อยนะครับ มีพวกสติกเกอร์ M ติดไว้ แล้วก็ยาง ยางเป็นยาง ปลายปีสิบเก้านะครับ สัปดาห์ที่สี่สิบเก้า ล้อเป็นล้อเดิม ล้อเดิมขอบสิบห้านะครับ ยางหนาหกห้านะครับ ขับนิ่มแน่นอนครับคันนี้ โอเคนะครับให้ดูตรง หลังคาบ้างนะครับ นี่คันนี้สวยมากนะครับให้ดูตรงนี้นะครับพวกขอบยางตามหลังคานะครับ สีไม่มีแตกเลยนะครับสีแบบ แห้งๆเลยนะครับดูครับ นี่ขอบยางทุกอย่างดูดีหมดนะครับคันนี้ คือรถมาแบบ สภาพแบบเจ้าของเก่าใช้รักษาครับก็เลยได้สภาพนี้นะครับ ไม่ตากแดดแล้วก็ รักษาดีก็ประมาณนี้ฮะ ถ้าเรามองใกล้ๆก็จะเห็นนะครับว่ารถมันค่อนข้างเนียนคันนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปไปดู ห้องเครื่องนะครับ มาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ คันนี้เครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องเดิมเลขไมล์แสนแปดครับ น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้เครื่องก็ดีครับ เดินทางไกลสบายครับไม่มีปัญหา ความร้อน เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับ พวกแผ่นติ๊กเกอร์ก็อยู่ครบนะครับคันนี้ ตัวรถสวยเลยครับ เครื่องแห้งนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคันนี้ เดินเรียบนิ่งนะครับ ฟังกันได้เลยครับ เนี่ยครับสติ๊กเกอร์ คานหน้ากับตรง หัวโช้คก็อยู่ครบนะครับ คันนี้เพิ่ง service มาด้วยนะครับมีเดี๋ยวมีบิลให้ดูนะครับรถคันนี้ คือเอาไปไม่ต้องซ่อมอะไรครับใช้ได้เลยนะคันนี้ แล้วก็อันนี้ ที่ไม่มีก็คือกล่องฝาฟิวเนี่ยครับ ฝาปิดกล่องฟิวนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจัดการหาให้นะครับ อันนี้มาเจ้าของเก่าแล้วมันมันหายไป โอเคนะครับ เครื่องก็ประมาณนี้แหละ แผ่นกันความร้อนก็ทุกอย่างก็ ของเดิมนะครับ โช้คก็ยังค้ำได้ดีนะครับคันนี้ แต่พวกนี้ไม่ต้องซีเรียสอยู่แล้วมันไม่แพงไง หลักๆดูที่เครื่องดีกว่าคันนี้เครื่องนิ่ง เครื่องนิ่ง เกียร์ปกติช่วงล่างดีนะครับต่อไปเราไปดูข้างในฝากระโปรงท้ายกันนะครับ นี่ข้างในก็ประมาณนี้ครับ มีถาดใส่ของแล้วก็มีเครื่องเสียงนิดหน่อยนะครับคันนี้ ให้ดูคันนี้มี ปฐมพยาบาลด้วยนะครับ ตรงนี้ ของเดิมของเขาเลย
หายากเลยนะ
นี่ครับเปิดมาก็ยัง ก็ยังมีอยู่เลยนะ ปฐมพยาบาลเดิม ไม่รู้มีทำไมได้ใช้หรือเปล่า แต่ก็มีไว้ก็ดีกว่าไม่มี มีที่วางพร้อมแล้วก็ สำคัญก็คือต้องดู ใต้พรม ให้ดูใต้พรมนะครับ ล้ออะไหล่ มีอยู่ ตัวรถด้านในก็สวยนะครับ คือส่วนใหญ่ E36 ข้างในนะมันชอบผุนะครับแต่คันนี้ก็ ดูแล้วไม่ผุเลยคันนี้ยังดูดีอยู่นะครับ โอเค เนี่ยดูสภาพเอาเลยตรงเนี้ย ขอบยางอะไรพวกเนี้ยอยู่สภาพดีทุกทุกอย่าง เนี่ยโครงรถ รอยโครงสร้างเดิมนะครับ
เม็ดอาร์ก็อยู่
ทั้งสองฝั่ง เนี่ยลองดูอีกข้าง นะครับโครงรถสวย ดูแม่แรงอะ พวกประแจพวกบล็อกอะไรพวกเนี้ยก็ มีอยู่นะครับ เอาไว้ไข พลาสติกพวกเนี้ย สภาพสวยนะ
เดี๋ยวชี้ดูก่อน
พวก ก็ขอบยางอะไรพวกนี้ดูดีทุกจุดนะครับคันนี้ เทียบกับอายุรถแล้วสภาพนี้ถือว่าสวยเลย พวกผ้าสักหลาดอะไรเนี่ยครบ โอเคประมาณนี้แหละต่อไปเรามาเริ่มดูสภาพภายในกันต่อนะครับเริ่มต้นที่เบาะก่อนเลยนะครับ เบาะสภาพสวยนะครับทุกจุดนะครับไม่มีขาดนะครับ นี่เบาะอันนี้คือเบาะใหม่นะครับ เป็นเบาะเดิมแต่นำมาทำใหม่ก็คือ เปลี่ยน หนังใหม่ทุกจุดนะครับคันนี้ เอาไปใช้ได้ยาวๆเลยคันนี้ โอเคเบาะสวยนิ่มด้วยคือถ้าหนังเดิมมันจะแข็งแล้วก็ ถ้ามันมีขาดมันก็ซ่อมไม่ได้นะครับบอกก่อนมันจะซ่อมยากละ ซ่อมมามันก็ขาดอีกเพราะหนังมันแข็งหมดสภาพแล้ว โอเคนะครับต่อไปเรามาดูคอนโซลกันนะครับ คอนโซลก็เป็นคอนโซลเดิมนะครับคันนี้สีเทานะครับ คอนโซลอยู่ในสภาพสวยนะครับ ช่องแอร์ทุกอย่างสวยนะครับ วิทยุ เจ วี ซี แอร์เป็นแอร์แบบรุ่นมือหมุนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถก่อน คันนี้ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ แอร์เย็นมากนะครับคันนี้แอร์แบบหนาวจัดๆเลย ให้ดูความแรงของแอร์นะครับทุกอย่างปกตินะ ตรงนี้ใช้ได้นะเดี๋ยวผมปรับแอร์ให้เบาลงแล้วก็ลองฟังเสียงดูนะครับ เนี่ย เบอร์สามนะเบาลง สองเบาลงหนึ่งเบาลง แอร์ใช้ได้ครบนะครับทุกเบอร์นะลมแรงปกติเย็น มาดูพวงมาลัยกันต่อนะครับ นี่ พวงมาลัยเดิมๆเลยนะครับอันนี้ไม่ได้มีการหุ้มใหม่ แอร์แบ็กนะครับไฟก็ติดครบนะครับ พวงมาลัยเป็นสามก้านสภาพสวยนะครับเดิมๆหายากนะครับ นี่สภาพนี้หายากนะครับ เรือนไมล์นะครับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นนะครับคันนี้ ก้าน เอ่อพวกเข็มพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ พวก เข็มความร้อนวัดรอบ ความเร็วน้ำมันเชื้อเพลิงใช้ได้หมดนะครับคันนี้ ครบถ้วนนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับคันนี้ไฟหน้าปัดอะไรติดหมดนะครับไฟ สว่างปกติ มาดูพวกคอนโซลก็ถ่ายให้ดูแล้วแต่เปิดเก๊ะให้ดูนิดนึงนะครับ เก๊ะก็ยังสภาพดีเลยนะครับมีที่วางแก้วข้างในก็สวยนะครับพลาสติกไม่มีหักนะครับอันนี้ นี่ เอาดูเบาะตรงนี้ แถวแถวเบาะเนี่ยกระจกไฟฟ้า คันนี้กระจกไฟฟ้าสี่บานใช้ได้หมดนะครับ เปิดให้ดูเลยแล้วกันนี่ โอเคให้ดูสภาพก่อนหัวเกียร์พลาสติกตรงเนี้ย รถเก่าชอบหักคันนี้ไม่มีหักนะครับ เนี่ยใช้ได้หมดเลย เนี่ย เปิดให้ดูสิ เนี่ยครับมาดูตรงนี้นะครับ แผงตรงนี้ก็ยังใช้ได้นะ คือ บางคันมันก็ ใช้ไม่ได้ คันนี้มีดูนาฬิกาดูวันที่แล้วก็ ดูได้นะครับว่าระยะทางแบบ วิ่งได้เท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย หรือจะกดไปที่ speed เนี่ยทุกอย่างก็ ใช้ได้หมดนะครับ แล้วเราก็ปรับล็อกความเร็วอะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ โอเค คันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เลยนะครับ ต่อไปมาทดสอบวิทยุกันนะครับ คันนี้วิทยุ เจ วี ซี นะครับ
การจัดการข้อมูลที่เป็นสาระสำคัญเป็นอิสระจากกัน
นี่ ใช้ได้ปกตินะครับ
จากการตรวจสอบการบันทึกข้อมูลสินทรัพย์ที่ได้มาในปี
โอเคนะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ครบถ้วน และข้อมูลทั้งสองระบบมีความแตกต่างกันโดยที่ไม่สามารถ
ลำโพงต่างๆก็ เสียงดีอยู่นะครับคันนี้ มีเครื่องเสียงด้วย โอเคผมปิดแล้วนะ ถ้าใครจะฟังเพลงก็เนี่ย ฟังได้เลยนะครับ มี ยู เอส บี นะ
แอร์เย็นเพลงเพราะของจริง
อืมแอร์เย็นเพลงเพราะ แรงตามมือแอร์ มาดูด้านหลังนะครับ คันนี้ฟิล์มกันร้อนนะ สภาพดีนะครับ ฟิล์มแบบ มืดๆนิดนึงนะครับ น่าจะประมาณหกสิบนะครับ ก็ไม่ร้อนอ่ะ กระจกไฟฟ้าให้ดูละใช้ได้ แผงประตูนะครับ สภาพสวยนะครับ นี่ตรงนี้ก็สวยนะครับ ข้างในพลาสติกไม่มีแตกหักนะครับ เบาะนะครับ เบาะสวยนะครับ ไม่มีขาดนะครับ ที่วางแขน หลังคานะครับ ให้ดูคันนี้สวยทุกจุดนะครับ ขอขาย ราคาสูงกว่าเดิมนิดนึงแล้วกัน เพราะว่ามันรถ รถสวยครับคันนี้รถสวยจริงๆ ให้ดูทุกจุดเลยนะครับ เอาไปใช้ได้เลยแบบยาวๆครับคันนี้ไม่ต้องเก็บงาน เยอะมากมายนะ เพราะว่า ทุกอย่างก็สวยพร้อมใช้นะครับรถคันนี้ เบาะนั่งนิ่มมาก มาดูใบเสร็จ service รถคันนี้กันนะครับ อันนี้เป็นบิลเมื่อ ประมาณห้าเดือนที่แล้วเองนะครับ เนี่ย ให้ดูประวัติ service นะ service ตอนเลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบหกกิโล ตอนนี้เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง คันนี้ ห้าเดือนเจ้าของใช้ไปแค่ ไม่ถึง หนึ่งพัน กิโลนะครับ ประมาณใช้ไปประมาณ ไม่ถึงอะเพราะว่าคันเนี้ยผมอะ <coughs> ขับกลับจากต่างจังหวัดอีก ต้องมี สองร้อยถึงสามร้อย โลอะ เหมือนเจ้าของทำมาจอดอะครับว่าง่ายๆคันนี้เขาทำแล้วเขาจอด คิดดูแล้วกันห้าเดือน วิ่งแค่ห้าร้อยโลหลังจาก service มา สองหมื่น บาท อันนี้ทำทำหลายอย่างนะครับคือใครได้ไปใช้ยาวได้เลยคันนี้
โอเค รายการก็ตามนี้เลยนะครับ มีเปลี่ยนฝาสูบนะครับ ฝาหน้า ประเก็นเปลี่ยนของเหลว แล้วก็มี flushing oil นะครับ อะไรประมาณนี้แหละ ก็ เปลี่ยนท่อเบนซินด้วย โอเค คิดดูแล้วกันรถ ห้าเดือนก่อน ผ่านไปห้าเดือนใช้ไม่ถึงพันโล ใช้น้อยมากๆนะครับ คือมันใช้ทุกวันได้เลยมันสบายอะ เกียร์ก็เข้านิ่มๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลย คันนี้เสียงเครื่องหกสูบพอๆนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับ รถคันนี้ เครื่องนิ่ง เครื่องนิ่ง ความร้อนไม่มีปัญหา แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ช่วงล่างดีมากนะครับ แล้วก็สภาพรถดีมาก รถวิ่งแค่แสนแปดเท่านั้นนะครับ ถ้าขายแล้วก็ต้องบอกว่า หามาขายอีกค่อนข้างยากนะครับ รถสภาพนี้ คันนี้ก็เป็นรถของอดีตทหารด้วยนะครับ เป็นรถทหารนะครับ รถคันนี้ รถวิ่งน้อยมากนะครับ คันนี้ ขับขับสบายครับ ปกติซีรีส์สามจะแบบ แข็งนะครับบางคัน แต่คันนี้นิ่มนะ เพราะว่าล้อมันล้อเดิมด้วยนะครับ โช้คอะไรก็เดิมๆนะครับ ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไร ก็เลยสบายนะครับ เหยียบพุ่งมากเลยนะ เข้าโค้งเร็วๆให้ดู ตอนนี้นั่งในรถสี่คนนะครับ ไม่มีใครพูดอะไรเลย นั่งในรถสี่คนนะ ก็ อาจจะรถหนักนะครับ มีผลนิดนึงนะ จริงๆถ้าผมขับคนเดียวอ่ะ มันเร็วกว่านี้นะ แต่นี่น้ำหนักรถเยอะไง แต่นี่มันก็เร็วแล้วนะ เนี่ย มัน ไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวต้องแวะเติมน้ำมันนะ น้ำมันจะหมด คือคันเนี้ย รถสีดำนะครับใครๆก็ชอบนะสีดำแล้วก็เครื่องหกสูบด้วย สำคัญคือสภาพรถสวยนะครับทั้งเครื่องเกียร์ทั้งภายในภายนอก ก็เดี๋ยวขอเปิดราคาแพงกว่าที่เคยขายมานิดนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ขอคนที่เข้าใจนะครับไม่ใช่ว่า โทรมาต่อทีหลายหมื่นแบบเนี้ยก็ ไม่ไหวนะครับเพราะว่ารถสวยๆมันก็ ต้องซื้อแพงแล้วก็หายาก ก็ขอความเข้าใจด้วยนะครับ เจ้าของเก่าทำมาไม่ได้ใช้เลย ใครที่จะซื้อนะครับก็ลองชั่งใจดูว่า ระหว่างซื้อรถที่ ถูกๆกว่านี้ ก็ลองเปรียบเทียบดูครับว่าแบบไหนคุ้มกว่ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายอีกทีตอนมีที่โล่งๆให้เหยียบนิดนึงนะครับ จะลองคลิกดาวให้ดู โหแรงอยู่นะ คือผมเหยียบสุดไม่ได้ไงมัน มันต้องมีแบบเหยียบแล้วก็เบรกครับเพราะว่าถนนมันไม่เอื้ออำนวยก็ แต่ว่า แรงอะ เหยียบทีก็พุ่งอะครับพุ่งปื๊ดเลยคันนี้ ก็ผมคลิกดาวให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ ขับดีมากนะครับรถคันนี้ ใครที่สนใจลองมา ขับดูได้เลย เนี่ยคือคือทางไม่ได้เรียบนะคือแบบ มีแบบเนินอะไรประมาณเนี้ยก็ เนี่ย ก็ซับแรงกระแทกดีนะครับช่วงล่างแบบไม่ได้หลวมไม่ได้อะไรนะช่วงล่างแน่น สำหรับรถคันนี้นะครับขอขายในราคาขายในราคาหนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ ปกติผมจะขายประมาณแสนสามเก้านะแต่คันนี้ต้องบอกว่ามัน มันสวยอะ่ะก็เลยขอขายแพงขึ้นอีกสักหมื่นหนึ่ง ราคานี้พร้อมจบค่อยโทรมานะครับ เงินสดเท่านั้นนะครับไฟแนนซ์จัดไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับเพราะว่า E36 เดี๋ยวนี้สวยๆบางคันเขาก็ขายกันแบบ แสนเจ็ดแสนแปดแล้วนะครับอันนี้ผมขายราคาที่ ไม่แพงและสมเหตุสมผล สนใจรบกวนโทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้หรือว่าทักไลน์มานะครับดูรถได้แถวราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะครับ ก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ